สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าที่สวยเลยครับ ไปให้ไปหน้ากลับขึ้นมาจัง ก็สิได้จังมาเฮ็ดได้อยู่ได้กินเด้อครับมื้อนี้
จ้า
มื้อนี้เขาก็บ่ได้เฮ็ดยากยุ่งยากอิหยังกระดอกกระเดียดอก
จ้า บ่เฮาซื่อๆบ่กัดดอกจ้า
เฮาสิ ซุปบักเขียธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะบักเขียเฮาก็บ่ได้ปลูกดอกเพิ่นเอามาขายให้เมื่อวานบักเขียอิหยังก็บักเขียค้างเขียดบักเขียค้างกบ
<laughs> บ่แม่นข้างกบแม่นข้างกบสิบักใหญ่เลยเด้พ่อใหญ่
เออมันค้างเขียด
อันนี้บักเขียพลอยเฮาธรรมดาเลยจ้ะเขียเขียวจ้ะบ่แม่นบักเขียขาว
เฮาสิกินง่ายๆดอกบักเขีย ผมก็ต้องมีบักเขียขึ้นใส่น้ำในจังหน่อยนี่เพราะว่ามันบ่พอสิซุปได้
เอามันบ่ขึ้นติพ่อใหญ่
บ่มันผสมผสานกันออกมาพอดีกันต้มแล้วเขียขึ้นนี่สิบ่มีรสชาติ
เด้
สิออกขึ้นบ่หลาย นี่เฮาก็สิจี้พริกแดงใส่เด้อครับ
พ่อใหญ่ พุ่น ปะไก่หยาดแล้วทางพุ่น
จี้พริกดิบ
อู้ลูกข่อย นี่เฮาสิเอาปลาทูป่นใส่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันก็ต้องคู่กันอยู่แล้วล่ะ
จ้ะพี่น้อง
เอาวันนี้เฮาได้จี้พริกกันเด้อครับพี่น้อง
ใส่ปลาทูจ้ะพี่น้อง พี่น้องพ่อใหญ่ปอมกำลังตำ พริกตำหอมจ้ะ
ซุปเด้อครับมื้อนี้สายซุป
แมงวันก็หลายหลายพี่น้อง ไก่บักม่วงเนาะพ่อใหญ่เนาะบักม่วงสุก
หน้านี้มันก็ มักสิเป็นอยู่ล่ะ ก็มันหน้าใดก็มีเก่าล่ะว่าแมงวันก็ได้
แม่นเด้อมีสุนะ
มันเป็น ของธรรมชาติดอกครับเฮาสิไป ถือโทษโกรธเคียงก็บ่ดีดอก เพราะมัน ก็เป็น สิ่งสัตว์ทุกสิ่งอย่างนั่นล่ะ ก็ลื่นกันเอา กันมาเฮาก็ไล่ออกไปแค่นั้นล่ะ เอาวันนี้เฮาซุปเกี๊ยวได้อครับพี่น้องนี่
พ่อใหญ่ปลาทูตำมันเพราะว่าปลาทูมันแข็งเฮาปิ้ง ตำให้แหลกไป
โอ้ต้องไม่เรียกดอกปะทู มันเรียกมันเป็นปน
ว่ามันเป็นกลางจะใดก็ยังว่ามันเอาออกเบิดอยู่ แต่ว่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง เที่ยวตามแน่กะ ย่านตะค่าคอ
เอา นี่เด้อครับพี่น้องมานี่ เชียร์เฮาเชียร์เฮาเชียร์เฮาเชียร์เชียร์เชียร์
ไปยังค่ะพี่
ตำแน่จังน้อยละ ก็บ่ถือว่าสิตำแหลกคักดอก สมปองแล้วสุบเป็นหน่วยมันตัวนี้เขาว่าบ่ตำมันต้น เอาก็ ยกแน่จังน้อยหรอวะ ต้องกันเลยครับก็ได้ ตุยเป็นได้น้อยตุยน้อยตุยส่งข่าวให้พ่อน้อยตุยนี่เนาะ เป็นได้น้อยลูกน้องเพิ่นน่ะ อ่ะ นี่เขาก็สิใส่ เบรก
สั่นกลนขึ้นนะพี่เห็นบ่มันขอนอยู่กลน
มันสิไปกวนอยู่ไสมันก็ขึ้นมาหมดละ เอาก็สิ ไปหลายเกิดไปไรก็บ่ได้ เอาให้กำพอดำพอดีละเอาน้องโชคมาแล้ว
พ่อใหญ่ บัดนี้ปลาแดกกับน้องโชคน้ำปลากับน้องโชคเด้อพ่อใหญ่บัดนี้
น้องโชคนะน้องโชคคือเป็นสั่นวะ
<laughs>
มาบ่รู้นี่จับแขนจับขานี่กันเห็นนี่จับแขนจับขามัดไว้เลยดินี่
<laughs>
โอ้ย
เพิ่นว่ามาฮอดตอนเที่ยงพะนะ เที่ยงนี่เฮากำลังขนของมา
เที่ยงเฮา
กินข้าว
ประมาณกินข้าวนี่ล่ะหาปลามื้อนั้น
กำลังกินข้าวจะไปสาปลาอยู่ทงแม่น้องโชค มาบัดหลังโทรบอกตากับยายก่อนเด้อ
บ่เฮ็ดจังซี่เด้น้องโชคบ่เฮ็ดจังซี่เด้มาบ่รุ่นน่ะ
บ่ได้เห็นเป็นปีสองปีแล้วเพิ่นเป็นบ่าวแล้วเด้บัดนี้
กับพ่อนี่บ่เอาเด้บัดนี้เป็นบ่าวแล้วเบิ่งนี่
<laughs> มาอั่นหมู่ยายเห็นแต่อัน ล่างตั้งอยู่นึกว่าแม่นอัน ให้อันเคอรี่เอามาส่งอีกบัดนี้บัดไปเบิ่งบ่แม่นนะนี่ต้องแม่นโตคนมาแท้ล่ะนี่ลักษณะนี่ดอกบ่มีอันประทับตาไปรษณีย์นี่ซั่นดอก
บ่บอกจ้าแม่เลยซ้ำกับอันต้นรักเฮาก็ได้โพโลมาเลยอันนี้ก็ได้โอ้ยตายจังได๋วะ
คันวันอาทิตย์นี่ สิบ่ค่อยอยู่บ้านแม่น้องโชคหมู่ยายสิได้ออกวันอาทิตย์เพราะว่าพ่อสุขเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพ่อใหญ่เนาะ พ่อสุขเพิ่นหยุดงานวันอาทิตย์แล้วก็สิเลยได้พากันออกข้างนอก
เพราะว่าวันอาทิตย์น้องโชคเพิ่นก็ได้หยุดคือกันแม่นบ่ล่ะบัดนี้
แม่นเพิ่นไปโรงเรียน
บ่คันน้องโชคมาฮอดแล้วก็
โอ๊ย
ว่าพ่ออยู่ไสแม่อยู่ไสว่าซั่นว่านั่งถ่ายอยู่บ้านเขาเดียวพ่อไปแล้วนี่กลับแล้วนี่ว่าจังซี่น่ะมันก็สิได้เห็นกันเลยนะ
เป็นหยังกันนี่ จ้ะ
น้องโชคมันคือ บ่เฮ็ดแบบนี้อีกเด้อน้องโชคเด้อ
<laughs>
บ่ได้ โอ้ นี่ล่ะหอมเฮาก็ใส่น้ำ ใส่เป็นสิ่งอย่าง เพราะว่า
โอ๊ยๆล้นแล้วการมัน
ซุปต้องเป็นซี่ล่ะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องซอยก็ได้ดอก นี่ล่ะมีดเฮา ซอยเอาเลย
อันนี้นี่
น่ะ เดี๋ยวกันเด้อให้ผมมาน้ำจังหน่อยกัน มันสิแข็งโพด
แมงวันหลายพี่น้อง
หลายก็เลี้ยงของแมงวันดอก
จะใส่หลายแล้วแม่เขาก็มักแค้นๆเนี่ยจ้ะ อ่า
อ๋อ โอ้ มันสิตำโดนบ่ได้ดิบาด เขาสิส่งเอาดีกว่าตำบ่เด้ครับมันสิมุน สังเกตแม่ค้าเขาเจ้าขายให้เฮากินนี่ เขาเจ้าสิบ่ตำมุนดิ ว่าตำมุนเขาเจ้าเอาไปใส่ถุงแล้วมันบ่ขึ้นถุงคนบ่มักคนบ่ซื้อ โอ้เดือดแซ่บเนาะ จางจะเข้มเด้อ จางบ่ได้ดอกเพียน้องโชคนั่งเฝ้าอยู่
<laughs>
จางลงมาถอน
เอานั่นเลยพ่อใหญ่บ่มีตอนน้อย
ซีมันก็ได้พี่น้องมันขาด เหลือจางเข้มอะไรเฮาก็จังสิรู้จัก
จ้า เป็นไดพ่อใหญ่
แซ่บ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิหาพาข้าวสู่กินเด้อจ้า
พอแล้วดิ พอดีพอดีเลย
พี่น้องนะกินแล้วล่ะจ้ามัน ซุปบักเขือจ้าพี่น้องอันนี้ยังพ่อใหญ่ แก้วพ่อใหญ่ปอมจ้านี่ซุปบักเขือนะ
เจียว
มาเด้อกินข้าวนำกันสุผู้สุคนจ้า
มาครับมา น้องโชคมาเด้อน้องโชคเอ้ย
<laughs>
โอ้ยนายน้องโชค
อยากเห็นอยู่เด้น้องโชคคือสิเป็นบ่าวใหญ่แล้วจำได้บ่บุบัดนี้
เป็นเบาหรอดิตัวนี้ เป็นเบาแล้ววางได้ก็ได้
จำน้องโชคได้บ่บุ
แน่ก็มากินข้าวแล้วลูกเด้อต้นเด้อต้นต้นลัก สามต้นเอาเด้อ อยากมากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนเอ้ยสงกรานต์นี่ขึ้นมาบ่เพื่อนขึ้นมากะ ล่วงหน้าจังหน่อยเด้อ มันสิได้หาแนวฝากเราต้อนกันจังหน่อย เอามาครับพี่น้องซึ่งแม่อ้วนแม่สมพรเนาะละทุกคนเอื้อนเบิด เอากินน้ำขึ้น เขาสิไปใส่มาใส่ก็ได้
โอ้ยแมงวัน หน้านี้หังหนาบักม่วงสุกบัดนี้พี่น้อง
เมื่อท่านพ่อสิสุกหรอก
ให้บ่สูงอยู่ตลาดเต็มอยู่
มันอยู่ละอยู่ตลาด บักม่วงน้อยก็บ่เป็นจักต้นเด้อปีนี้ครับพี่น้อง บ่ได้กินหรอก
เพราะงั้นนี่มันขึ้นสูงเด้อ ตัดต่ำไป เมื่อตัดดูอะไรก็สิตายซ้ำตา
บ่ตาย นี่ก็บ่ตายบ่พื้นต้นผักคาตายยาก โอ้ FC เฮาผู้เอา ต้นผักน้ำมาปลูกให้นี่ได้ผลแล้วเด้อครับบัดนี้ เฮีย ยอดเพิ่นน่ะซ้ำนิ้วมือเพีย
ให้มันแผ่ๆก่อนเด้อ
เด็ดบ่ทันได้ดิ
เดี๋ยวฟ้าวกินห้ามตาย
คนปลูกสูงโพดเขาก็เน้นมักน้ำ
อ๋อแต่กินน้ำมันก็ขึ้นฮอดพุ่นเนาะ
กำลังแผ่ ยอดว่าสันปาดว่ะ คือบ้านเฮามันบ่มี ผู้มีเขาเด้อพี่น้องมันสิบ่เกิด นอกจากเฮามาปลูกเอาจังซี่แต่ว่าเพิ่นติดว่ะ ติดแล้วกำลังชาร์จออกไปเดี๋ยวนี้คล้ายๆกันกับบอนล่ะ ขึ้นกับบอนหวานล่ะเพิ่นได้ชาร์จออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หนาตึ๊บนี่โอ้ยเพิ่นเบิ่งยามเช้านี่ยอดงามนี่ สี
ตั้ง
กูดๆดอกมีน้ำ
ตอนตะกี้มันมีปลามีเป็ด เป็ดยำเลยขึ้นบ่ได้บัดนี้บ่มีเป็ดพี่น้องมันเลยขึ้นได้
นั่นอิหยังเนาะบัดนี้
พระเพิ่นมาอิหยัง เพิ่นมาบิณฑบาตอาหารแห้งเด้อ
โอ้
เพิ่นสิฝังลูกนิมิตบ่ กระจมบักพริกเจ้านี่เผ็ด
บ่เผ็ดล่ะบ่เผ็ดมันจังแม่น พริกบ่เผ็ดก็บ่แม่นล่ะเว้ย
เอาไปไง เตาเฮาก็ลงสั่น
ครับ
<laughs> เจ้าได้เฮ็ดหยังมันอยู่บ่
บ่เลย
<laughs> เลี้ยวไปนี่เต่าคือหัวสัก
บ้านไกลสิ
บ่ไก่จั่งใดสิมีแฮงเฮ็ดคักปานนั้น หมู่หมาหน่อยไปบ่นั่น บักลัง
มันจะลังแลนต่ำบ่
<laughs>
หน่วย ขาว อ้าว
เออลืมบอกพี่น้องว่า คือบ่เห็นสุดใจสิว่านะเพิ่นไปทกเบ็ดยามมื้อเช้าจ้า
อืม
ไปสวยมันร้อน <laughs> ยามมื้อเช้าไปทกเบ็ด ทกเบ็ดปากกา คันไปสวยมันร้อน
บ้านเฮาก็หนาวฮ้อนคักคือบัดนี้ ไปไร่ไปนาเฮาก็ต้องไปแต่เช้า ไปสวยก็ฮ้อนแดดบ่เห็นหยังอีกละ
โอ้แซ่บ ซุปบักเขือเพิ่นนะ
แห่งพระพุทธใจผู้นั่งดอกไม้ทุกเทียนพี่น้องเทวาเด้อว่าจะตั้งมีน้ำใจใจศรัทธาเป็นยังบอกว่าเสียงแห่งธรรมะธรรมะคือธรรมประจำจิตธรรมะพาชีวิตให้แจ่มใส ธรรมะจะพาท่านก้าวเกินไกลธรรมะพาจิตใจให้เบิกบานสาธุอนุโมทนานำเด้อแม่พี่น้องที่ท่านหน่อยท่านหลายก็เป็นสิ่งมีคุณค่าหาแน่ใจที่เปรียบปานการทำบุญของพี่น้องบ่มีอีกแล้วผู้องค์ก็ตรัสว่าเฮาจะได้บุญจะทำบุญเฮาจะได้เข้าต้องทำหน้าอยากได้ปลาจะต้องแบกแหลงน้ำสุรผู้หาพี่น้องอยากได้บุญจะต้องเอาเงินมาฝากไว้ในทางพระพุทธศาสนาเลยเงินทองของหายากก็จริง
ทำบ่ทัน
ปิดไป
แต่ว่าหามาแล้วมาฝังไว้ให้เป็นอริยทรัพย์ด้วยการเป็นเจ้าภาพร่วมกันเฉลิมฉลองอุโบสถหลังใหญ่ผู้ข้างานผูกปรสีมาตัดหวายฝังลูกนิมิตวัดศรีสุธรรมา
บ่ อ๋อพ่อใหญ่นั่น
เอาครับมื้อนี้ก็ได้
รามบ้านคุยเชือกกันทรวิชัยมหาสารคามโดยการนำของพระเดชพระคุณ
เขาเจ้าก็มาแปร ปัจจกปัจจัยแปรข้าวสารอาหารแห้งนะครับเขาเจ้าก็สิมีบุญมีหยังเดือนพฤษภาคมละ
ท่านพระครูสุธรรมพิชากรเจ้าคณะตำบลของใหญ่เขต 2ผู้ขาเมื่อพี่น้องคนว่าคำโบราณเพิ่นบอกว่าสิเพิ่นบอกว่าเสีย
มื้อนี้เขากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเขาสิไป จังใดจังใดก็จังคงติดตามเทื่อนึงเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคนนะครับผมก็สิกล่าวคำว่า
เพิ่นว่าชีวิตเฮาทำมือสั่นขึ้นงานทำมือสั่นมันบ่เป็นแบบสารบ่มีการตั้งร้อย
สวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ